สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 สำนักถังเลิศภพจบแดน EP 90 จ้า
กำลังสนุกมาก
เธอ
กับพี่ถังหยาที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำ
จะจำได้หรือยังแต่ว่าโดนอีอาจารย์มันดึงกลับไปก่อน
ใช่แล้วเขาก็กำลังแข่งใช่ไหมกำลังจะแข่งเป็น feel แบบ ทีมอยู่ใช่ปะกลุ่ม
ใช่กลุ่มนี้ก็เป็นอะไรล่ะที่พี่เป้ยโดนแทง
แล้วก็มีที่มีอะไรนะปลูกกระดูก
ปลูกกระดูก
คือเขาเรียกว่าอะไรทายาท
ของกระดูกกระดูกกระเดี่ยวมังกรกระดูก
อะไรอย่าง เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่า EP นี้จะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก Membership ด้วยนะครับได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้าและยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไปดูกันเลยขอบคุณ WeTV ด้วยครับผม
ตอนที่
ตอนที่ 90
รุ่นพี่ซานสือใช้ทักษะสวิงหมีสับเปลี่ยนตอนที่ข้ากับตงเอ๋อใช้ทักษะประสานตอนพายุแห่งจิตถูกปล่อยออกไปมันพุ่งเข้าใส่ศัตรูการโจมตีนี้ตรงเหมาะเจาะยิ่งนักลู่เกิงเครื่องกับถังใต้ช้าลงแล้ว ซิวเซียทีพี่รองรักถังใต้ไว้
โอ้ยกระดูกแตกเลย
กระดูกดี
โอ้ยน่ากลัว
ทักษะที่ห้า
เยี่ยมไปเลยวิธีของอีเฮาได้ผลแล้ว
กลยุทธ์ของพวกเจ้าคือกำจัดเราทีละคนงั้นเลย ก็ต้องบอกว่าแผนของพวกเจ้าทำได้น่าอัศจรรย์จริงๆแต่เมื่อพบกับความแข็งแกร่งที่แท้จริง เล่ห์เหลี่ยมเล็กๆนี่ ล้วนเปล่าประโยชน์
เอาหน้าลองดูก่อนลองสู้ดูก่อนนะ
การด้วยมังกรเนี่ยมันแข็งแกร่งนัก
หลังพรหมยุทธ์กระดูกสิ้นไปหมื่นปีมานี้ไม่มีใครได้เห็นวิญญาณยุทธนี่อีก
ทักษะที่
ทำไมถึงไปอยู่ฝั่งที่มันไม่ดีล่ะ
โอ้เอ๋อไปจากตรงนี้เร็ว
โอ้ยโอ้ยบ้าโดนล็อก
โดนล้างไว้
แย่แล้วถูกจับไว้แล้วให้ผลนี้กำลังดูดพลังชีวิตของเรา
แดนฝังกระดูก จะควบคุมและดูดกลืนเลือดเนื้อของเหยื่อ จนเหลือแต่กองกระดูก
ทักษะที่สี่ค่ายกลดาวหกแฉก ค่ายกลอันนี้แค่ชะลอการเสียพลังชีวิต
พวกเจ้ามันก็แค่ของเล่นของเรา
โอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวมากไอตัวนี้
โอ้ยน่ากลัว
ขยับไม่ได้เลย
ถูกคนตัวหนักเป็นพันแช่งทับเอาไม่ตายก็พิการ
เคลื่อนที่พริบตาการตะวันไร้พ่าย
เพราะวิญญาณยุทธของสำนักวิญญาณการสู้ระยะประชิดของเจียงหนางหนางจึงแผ่วไป ทำได้แค่ช่วยประคอง
โอ้ย
ลำแสงมรณะ โอ้
ปูดตัวเลยอีกแล้ว
ช่วยตงเอ๋อก่อน
สิทธิพี่สี่ขืนเป็นเช่นนี้พลังข้าต้องหมดแน่ไม่ต้องห่วงรีบไปเร็ว
ไม่ทันแล้ว
โอ้ย
ทักษะต่อสู้
ว้าย
เทพีแห่งแสง
มาแล้ว
เทพีหิมะ
มาแล้ว
จักรพรรดิมหันต์เหมันพระหิมะ
เออ เวอร์มาก
กระเด็นออกไปแล้ว
นั่นของเจ้ามีมวลของมัทกะน้ำแข็งอยู่
เออ อี
ขืนกินเจ้า อาจช่วยพลังน้ำแข็งปีศาจของข้าเลื่อนถึงระดับสูงสุด
เฮ้ย
ช้าหมดแล้วเหมือนหัวหมา
จะกินอุ๋ยเฮาเหรอเจ้าฝันไปเถอะ
หาที่ตาย
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ทักษะที่หกระบำผีเสื้อเทพี
สวยมาก
สวยมาก
เป็นครั้งแรกที่ตงเอ๋อใช้ทักษะที่6ในการแข่ง
จริง สวยมากพลัง
สะพรึงมากค่ะ
ผีเสื้อเต็มไปหมด โห
จุ๊จุ๊
โห ผีเสื้อเปลี่ยนสี
ทักษะที่สวยงามอะไรอย่างนี้
เจ้าทำให้ข้าบาดเจ็บข้าจะไม่ออกมือให้เจ้าแล้ว
เออ
ไอ้แพ้วิญญาณยุทธ
ว้าย น่ากลัว
โอ้ย เขาเหลือคนเดียวแล้วนี่ โอ้ ตัวเองก็จะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ
กับมังกรกระดูก
ว้าย
จะตายเท่านั้น
เฮ้ย
สัตว์สือ
โอ้ย
ผีเสื้อเทพีฟาดฟัน ทำอะไรเขาไม่ได้
ฝีมือทรงพลังที่มาพร้อมกับมังกรกระดูกพลังวิญญาณแตกซ่านสามารถสลายพลังวิญญาณในทักษะได้
โหดมาก
ทักษะนี้ของเขาเหมือนทักษะเพลิงผลาญของท่านเลยค่ะ
ไม่เหมือนเพลิงผลาญของมังกรสีชาติจะสลายทักษะวิญญาณพลังวิญญาณแตกซ่านคือการสลายพลังวิญญาณ
ตรงเหลือไม่อันตราย
โอ้โอ้
โอ้ย
รบกวนพลังจิต
โชคดีที่หวีเขาช่วยเอาไว้ทันไม่งั้นตงเอ๋อคงไม่แค่บาดเจ็บแต่จะ
โอ้
ซานสื่อเป็นไงบ้างอันนี้
ย
ตงเอ๋อจะเป็นไงบ้าง
ข้าทนได้ศิษย์พี่สี่ทำตามแผนเดิมศิษย์พี่ทองฝากหน่อยนะ
โอ้ย
นั่นๆรีบไปจากตรงนั้น
ไม่ได้หวีเฮายังอยู่ข้างในสำนักถังที่เข้าขากันดีตอนนี้กลับเสียเปรียบ
สันสือแยกกันลงมือ
ไม่โดนมันทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ
เขากำลังทำตามแผนอะไรบางอย่างอยู่ โอ้
เหรอตอนนี้เลย
นี่ท่านคลึงยังร้ายมันไม่ได้
โอ้ย
ตายซะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เหยียนเฟิงคือวิญญาจารย์มังกรที่แข็งแกร่งที่สุด
หากเราสู้กับสำนักวิญญาณคงไม่มีโอกาสชนะแน่
จงกลายเป็นวิญญาณสัตว์ของข้า
เป็นอะไรนักหนาเนี่ย
วิญญาณสัตว์ของ จะยังไง
จะมาดูดคนอื่นเขาไปง่ายๆหรือไง
ที่มันต้องการ
เหยียนเฟิงสมกับเป็นศิษย์คนสุดท้ายของข้า
ครั้งนี้สำนักถังคงแพ้แล้ว
ถึงเวลาใช้ไพ่ตายใบแรกแล้ว
ไม้ตายใบแรก
ว้า
การตื่นรู้ครั้งที่สองของระดับเงินขาว
เออ
ตื่นรู้แล้วจริง
หากเจ้ากล้ากินสมุนไพรต้นนี้เพื่อช่วยทดลองสรรพคุณยาข้าก็จะเชื่อเจ้า
ๆเจ้าจะไม่คิดก่อนเหรอ หลังแข่งกับสำนักปีศาจหิมะเนตรวิญญาณของอุ๋ยเฮาก็ตื่นรู้ครั้งที่สองอุ๋ยเฮาซ่อนทักษะนี้เพื่อสู้กับสำนักวิญญาณ
ช่างเป็นกลลวงที่ไร้ผลลูกเกิงเกิงบดขยี้เขาให้แหลก
โอ้
ต่อกรได้อยู่นะ
ดูที่ว่าจะเอาอะไรมาขวางได้อีก
ว้าย
สายใช้ได้นะ
อุ้ย กลับมาขยับได้แล้ว
ต้องยืนได้แล้วไหม
ระเบิดน้ำแข็ง
ตัวแตกไปเลย
อุ๋ยเฮาวางแผนเยี่ยมใช้หัตถ์จักรพรรดิฟาดลูกเกิงเกิงกระเด็น ไขมันในตัวเกิงเกิงก็เกิดการแข็งตัว จากนั้นใช้วิชาระเบิดน้ำแข็ง
อุ้ย ร่างแหลกไปหมด
ร่างแหลกแล้ว
ข้ายังไม่ตายแต่เสียดายไขมันหนาจดของข้านะ
แล้วแกอยากตายหรือไงล่ะ
อาวุธวิญญาณระดับ7ทำอะไรเกิงเกิงไม่ได้ แต่วิชาระเบิดน้ำแข็งทำให้เขาถึงได้ยิ่ง
แต่นี้ก็ยังไม่ไปอีก
ใช่
นึกว่าแพ้ไป
ว้ายว้าย
ข้าจะทำต่อไปให้ได้
โอ้ย ตายยากตายเย็นจังเลย
ในที่สุดสำนักถังก็พลิกเกม
ว้าย มันจะงัดอะไรออกมาอีก
ทักษะที่6คลื่นน้ำแข็งปีศาจ
อย่านะต้องรีบหลบเลย
โอ้ยปิวไปเลย
เข้าไปอยู่ในแบบห้วงดินแดนอะไรอย่างนี้แล้ว
สุดจะจัดการได้
จบสักที
ยังหรอกค่ะ ฮะ
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
จริง ห้าวเทียนไหม
ใครมา
บิวมากค่ะอันเนี้ย
จริง
เป็นไปไม่ได้ หวีเขามีมัทกะน้ำแข็ง จะถูกแช่แข็งแล้วกลายเป็นผงได้ยังไง
ยังไม่ไปง่ายๆหรอกจ้า โอ้
ว่าอีเฮาจะไม่ตาย
เขามีอีกตั้งหลายกลเม็ด เขาพูดแค่ใบแรกเอง
ใช่
ลูกเกิงเกิงสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ตกรอบเป็นไปไม่ได้ข้าสัถูกพวกอีห้าวจังๆทำไมแกไปลูกเกิงเกิง
จะรีบดีใจไปหน่อยนะ
มาฮะ
พลังแห่งน้ำแข็งปีศาจสำหรับมาตรการน้ำแข็งแล้ว มัน กระจอกมาก
กายแท้มังกรกระดูกต้านทานทักษะควบคุมจิตใจได้ดีด้วยระดับของเจ้าจะรบกวนพลังจิตจนทำให้ข้าคิดว่าลูกเกิงเกิงเป็นเจ้าได้ยังไง
นี่คือไพ่ตายใบที่สองของข้าทักษะจำลอง บวกกับเขตแดนรบกวนพลังจิต
ว้าว
หากใช้ในตอนวิญญาณยุทธดั้งเดิมของข้าตื่นรู้ครั้งที่สอง
วูบวูบ
จะไม่มี
วับวับ
ตัวแน่
สารเลวต่อให้เหลือข้าแค่คนเดียว พวกเจ้าก็ไม่น่ากลัว ข้าจะต้องหลอมวิญญาณเจ้าไป 49 วัน ให้เจ้าสัมผัสกับการลงทัณฑ์ที่ทุกข์ทรมานที่สุดในโลกค่อย
มันแค้นขนาดนั้นเลย
ก็ทำให้ได้แล้ว
จริง
ดวงตาที่เป็นวิญญาณยุทธดั้งเดิมของเขาปิดนี้นี่เอง พลังจิตไม่พอสินะ ข้าต้องตั้งสติให้ดีจะดูแคลนพลังจิตของคู่ต่อสู้คนนี้ไม่ได้แต่ความต่างด้านพลังของเราจะใช้เล่ห์เหลี่ยม
เวอร์มาก
หากว่าข้าเดาไม่ผิดตั้งแต่เริ่มต่อสู้กันเจ้าก็ใช้พลังวิญญาณและพลังจิตไปไม่น้อยเลยข้าอยู่ในสภาวะกายแท้วิญญาณยุทธพลังจิตจะเผาไหม้ในรูปแบบของไฟวิญญาณซึ่งจะต้านทานการโจมตีพลังจิตได้เมื่อครู่เจ้าใช้เขตแดนรบกวนพลังจิตรบกวนจิตใจข้าพลังจิตของเจ้าคงถูกใช้ไปมหาศาลเลยสินะ เจ้าคงไม่มีพลังจิตมากพอที่จะใช้เขตแดนรบกวนพลังจิตอีกครั้งแน่ แต่ด้วยพลังป้องกันกายแท้วิญญาณยุทธของข้าทักษะโจมตีของพวกเจ้าทำลายการป้องกันข้าไม่ได้การแข่งครั้งนี้พวกเจ้าแพ้แน่นอน
เหยียนเฟิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ได้มีแค่พลังแท้จริงของมหาปราชญ์ แต่จิตใจนิ่งจนน่ากลัว จิตวิทยาใช้ไม่ได้ผลส่วนไพ่ใบสุดท้ายของข้าก็
อืม
อาทิตย์ขึ้นถึงตะวันตกเหรอ นางชมคนอื่นเป็นด้วยอ่ะ
หวังชิวเอ๋อเจ้ามีอะไรเหรอ
นางให้อะไรไว้ไงใช่ปะ
พวกอีห้า เอาไป
อืม
ข้าไม่ชอบติดค้างคนอื่น นั่นเป็นของตอบแทน
มา
มันชื่อว่า น้ำตาแห่งอาดู เป็นผลึกที่กำเนิดขึ้น จากความรู้สึกอันอบอุ่นจริงใจของเผ่าข้า
เอาแล้ว
น้ำตาแห่งอาดู
ทำไมเนตรวิญญาณเขาถึงมีมังกร หรือจะเป็นทักษะผสาน
มังกรคำรามแห่งโชคชะตาคิดไม่ถึงว่าเนตรวิญญาณจะประสานกับวิญญาณยุทธมังกรทองของชิวเอ๋อได้ในเมื่อวิญญาณยุทธของข้าประสานเข้ากับมังกรทองได้ดี ถ้าเช่นนั้นก็
ว้าว
ตงเอ๋อ ทักษะประสานสามคนในกายเดียว
ผสานกันอีกเหรอ ว้าว
ว้าย
มังกรผีเสื้อม่วงประกายทองจำแลง
โอ
โอ้โห
้ มังกรผีเสื้อ
ผีเสื้อม่วงประกายทองจำแลง
ม่วงประกายทอง เกิน
การตื่นรู้ครั้งที่สอง ระบำผีเสื้อเทพี น้ำตาแห่งอาดู
โคตรเจ๋ง โอ้
เวอร์มาก
เดือดมาก
คือแบบมันลุ้นมากคือ แบบมันพลิกแล้วพลิกอีกนึกออกไหม่
ใช มันดูจะมีโอกาสที่เราจะเพลี่ยงพล้ำไปเยอะเนอะแล้ว
ใช่
เราก็พลิกกลับมาดูทำให้สถานการณ์มันดูดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ
สลับกันไปสลับกันมา
จริงคือด้วยความ เก่งของวิญญาณมังกรกระดูกอ่ะคือมันเป็นที่เลื่องลือตั้งแต่ซีซั่น1แล้วทุกคนแล้วพออันเนี้ยมันหายไปหมื่นพันปีหมื่นปีไม่เคยใครไม่มีใครเห็นแต่ว่าเขาเป็นผู้สืบทอดแล้วก็กลายมาเป็นอยู่กับสำนักดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ กลับมา ใช่
คือมันก็เลยมีเป็นความ dark side ด้านมืด
อืม
แล้วพออันเนี้ย ความแข็งแกร่งเขามันก็ทวีคูณกับด้านมืดใช่ไหม
ใช่
แล้วแบบเขาก็เก่งจริงๆแหละ
เขาเก่งเขาเก่งจริงเพราะฉะนั้นนะทุกคนเราจะธรรมดาก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเราจะต้องแบบทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางให้เราชนะใช่ไหมเราก็ต้องงัดทุกกลเม็ดเพื่อที่จะต้องนำมาพลิกสถานการณ์นี้
จริง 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 ซึ่งหนึ่งเลยก็คือเรามีพันธมิตรที่ดีใน
อืม
ทีมของเราเองถูกไหม
ที่เข้าขากันดี
กับสื่อไหลเคอร์
ใช่ในตัวสื่อไหลเคอร์เองที่จริงๆก็คือเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกันอ่ะอืม
เพื่อนร่วมรายการแต่แค่แบ่ง คนละทีมตอนเนี้ย
ใช่แบ่งกันมาแข่งทำเพื่อสำนักทำเพื่อโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ใช่ทุกคน
ซึ่งตอนเนี้ยคือแบบ แอคชั่นฉ่ำมากแล้วพอ ว้าวซ่ามากที่เป็นการวิญญาณ สามคนรวมกัน
ใช่ได้มาจากชิวเอ๋อด้วยเนาะ เป็นมังกรทอง
มังกรทอง
ประกายม่วง
ประกายม่วง
หรือว่าม่วงประกายทอง
ม่วงประกายทองไลแลกปะกิงปะกังวิบวับแวววาว
ชื่อยาวมาก
จริงแต่เวอร์มาก
พลังสวยงามมากเนาะ
จริง
EP นี้คือรู้สึกว่าได้เห็นพลังที่
ไม่เคยได้เห็นนะซึ่งเหมือนกับในแอนิเมชันบอกว่ามันเป็นพลังที่ต่างคนต่างฝ่ายต่างเก็บซ่อนเอาไว้เพื่อที่จะงัดออกมา แล้วเหมือนตอนนี้ร่างกายก็เริ่มขยับได้มากขึ้นแขนซ้ายเริ่มจากที่ถูก freeze ไว้ รอวันที่กลับมายืนได้เป็นปกติ
จริงน่าจะใกล้แล้วแหละ
เนาะ
ใช่ไหม
และการตื่นรู้ครั้งที่สองนั้นเนี่ยส่งผลอย่างมากต่อการพลิกเกมของเรา
ใช่เพราะว่าทำให้เขาเห็นเราเป็นคู่ต่อสู้ไม่ใช่สิหมายถึงว่าเขาเห็นเรานี่แหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพื่อนเขาอะ
ใช่
มันเหมือนกับการเป็นการรบกวนพลังจิตอะไรบางอย่างอะเนาะที่ทำให้เราพลิกสถานการณ์ได้ทุกคนแล้วก็กำจัดทีมฝั่งตรงข้ามออกไปได้อีกหนึ่งคนจริงอันนี้เรารู้สึกว่า EP นี้คือทุกคนแบบทำเต็มที่มากอะไอ้เจ้าแบบเซียวๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือทุกคนแบบเต็มที่มากแบบบอบช้ำก็เยอะแต่ว่าเรายังมีแรงฮึดในการต่อสู้ได้และเราก็ยังมีไพ่ลับที่ยังเก็บซ่อนไว้อยู่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
EP หน้าคงพีคขึ้นไปอีกเพราะว่าขุดพลังทุกอย่างการรวมของสามคนนั้นมันน่าจะสร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่างเนาะให้กับ
จริง การต่อสู้ในครั้งนี้
ทุกคนน่าจะอึ้งไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูกัน EP หน้าจ้า
ใช่ครับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย